ตื่นตื่น ไม่ตื่นนะ
ฝ่ายอย่าไปกวนมันตื่นเลยนะ
ไอ้จับมันจับหน่อยดิ
เดี๋ยวมันจะไปถนนแล้วมันลำบาก
จับ จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อยไอ้ไอ้ไอ้ ดู อ่านอนไปนอนไป ไม่กวนไม่กวนนอนไป
ก็แรกว่ามา
อืม ก็นอน มาลุก ให้เขานอนไปเนาะโอเคนะ เดี๋ยวไปหาเจ้าหลงอีกไปเจ้าหลงอยู่ไหนวะเจ้าหลง นี่ไงนี่ไม่ต้องตัดออกเอ้เห็นแล้ว นี่เขาเห็นแล้วเขาเรียก
คืนเพิ่นนอนนอนผู้เดียวหมองหันเนาะ
เขาอยากเห็นเขาอยากเห็น เอฟ ซี อยากเห็นยิ้มหน่อย มองหน้ามองหน้ามองหน้าเอฟซีหน่อยลูก
เปิดกล้องมาเห็นเพิ่นปิ้งกว้างก็ว่าหลงหลงหลง
มองเอ้ย
โอ้โห
เออเออ
เออเพิ่นนอนหันแล้วผู้เดียวเปิดกล้องมากก็เลยเอิ้นเพิ่น
โอเค อืม